สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับ เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับท่านผู้ชม และเราจะมาดูว่ารายได้เท่าไหร่จะได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ให้ทราบนะครับ ประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติให้ทราบภายในเดือนมกราคมนี้ และเริ่มใช้สิทธิโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองห้าหก หก ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะครับ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวอีกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกลาโหม ให้แนวทางในการแก้ไขปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นการจัดการสวัสดิการทางสังคมและเจาะจงนะครับ ตรงตามความจำเป็นและเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายนะครับ มุ่งช่วยเหลือให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายหลุดพ้นจากความยากจน ขณะเดียวกันภาครัฐยังมีฐานข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data นะครับสำหรับกำหนดมาตรการที่เหมาะสม เพื่อให้ทุกคนได้รับการดูแลจากภาครัฐอย่างทั่วถึงทั้งนี้ ถือเป็นความสำเร็จของรัฐบาลในการจัดการความยากจน แต่ยังต้องอาศัยการผลักดันนโยบายต่างต่อเนื่องของรัฐบาลเพื่อนำพาประเทศก้าวพ้นกับเด็ก กับดักประเทศรายได้ปานกลางสู่ความมั่งคั่ง มั่นคงยั่งยืนต่อไปนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะได้รับสิทธิประโยชน์ดังนี้ ผู้มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ สามร้อย บาทนะครับ ผู้มีรายได้ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ สองร้อย บาทนะครับ โดยทั้งสองเกณฑ์จะได้รับค่าใช้จ่ายในการเดินทางอีกเดือนละ ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็เงินชดเชยค่าไฟฟ้านะครับ มีเงื่อนไขไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ แล้วก็จะมีเงินชดเชยตามจำนวนเงินที่ชำระค่าน้ำประปา มีเงื่อนไขไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน เงินเพิ่มเบี้ยสำหรับผู้พิการอีก สองร้อย บาทต่อเดือนนะครับ สามารถตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านไม่ผ่านนะครับ ผ่านเว็บไซต์สวัสดิการแห่งรัฐนะครับท่านผู้ชมได้เลยนะครับ ประกาศผลตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ นะครับ กรณีนะครับ ผ่านรอยืนยันเพื่อใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ กรณีไม่ผ่านไม่ได้รับสิทธิและอุทธรณ์ กรณีมีรายชื่อผ่านคุณสมบัติสามารถยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ธกสนะครับ แล้วก็ยื่นอุทธรณ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองห้าหก กรณีไม่ผ่าน ไม่มีรายชื่อ กรณีที่ผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัตินั้น ผู้ลงทะเบียนสามารถยื่นอุทธรณ์ได้อีกครั้ง โดยกระทรวงการคลังจะเร่งพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน หากอุทธรณ์ผ่านก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ย้อนหลังต่อไป ถ้าไม่ผ่านก็จะไม่รับสิทธิ์ดังกล่าวนะครับสำหรับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับท่านผู้ชม สามารถตรวจสอบนะครับผ่านเว็บไซต์นะครับ เอช ที ที พี นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับได้เลยนะครับท่านผู้ชม อ่าเราก็จะมาอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับช่วงนี้จะลงคลิปถี่หน่อยนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมนะครับ กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับข้อมูลสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายแล้วอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณในการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ